ก็สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เรา มาพูดถึงว่าการออมเงินที่ไหนนะครับออมเงินอย่างไร ให้ได้กำไรสูงสุดนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่นะครับ คนทั่วไปเลยนะ เมื่อมีเงินเหลือ คือเมื่อมีเงินเหลือพวกเขาจะต้อง ลงทุนยังไง คือ เวลาเขามีเงินเหลือเนี่ยเขาก็ต้องคิดถึงการลงทุน ว่าเขาจะลงทุนยังไง งั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่าคนทั่วไป คนทั่วไปคิดถึงการลงทุนเมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ครับ คนทั่วไปคิดถึงการลงทุนเมื่อเขามีเงินเหลือ ในระบบนะครับ จึงจะ คิดถึงการ นะ ออก คือคิดถึงการออมว่า โดยเบื้องต้นนี่จะออมแบบ คิดถึงการออมและการลงทุนโดยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยโดยทั่วไปนะ ก็คือการลงทุนในพวก RMF หรือ เอช เอฟ เอฟ นะครับ เป็นอย่างแรก โดยเบื้องต้นก็คือคิดถึงการออมและการลงทุน ประเภทนี้ก่อน นะ เรื่องแรกเลย เพราะนั้นกลุ่มการลงทุนทั่วๆไปเนี่ยเรามาดูครับ นะ อย่างเช่น การออม นะ เรื่องของการฝาก ประจำปลอดภาษีนะครับ นี่ผลตอบแทนก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สลากออมสินลุ้นโชคนะครับ ผลตอบแทนก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะแล้วก็ตราสารหนี้ก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ กองทุนรวมหุ้นก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็หุ้น สูงสุดแล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงสูงสุดแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่สูงสุด นะ งั้นเรามาดูกันนะครับว่าอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งก็คือออม แบบ ประกันชีวิตนะครับ เดี๋ยวผลตอบแทนเท่าไหร่เดี๋ยว เรามาดูกันเช่นเดียวกันครับ โอเคครับทีนี้ เรามาดูเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการฝากประจำนะครับ ฝากประจำก็คือ การฝากเงินในบัญชีประจำนะครับผมคิดว่าทุกท่านก็รู้นะ ว่าการฝากประจำเนี่ยแบบปลอดภาษีซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในเรื่องของการเก็บออมนะครับ บัญชีประเภทนี้เนี่ยมี มีการบังคับให้ฝากเงิน ในจำนวนที่เท่ากันแบบประจำทุกเดือนนะครับ ตามระยะเวลาที่ธนาคารกำหนดไว้ และให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชี เงินฝาก เล็กน้อยนะครับ โดยการฝาก ลงทุนในลักษณะนี้เนี่ย ผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีประมาณนะโดยประมาณ และข้อดีก็คือว่าไม่ขาดทุนเงินต้นอย่างแน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้หากว่าผู้ฝากเงินผิดเงื่อนไขการฝาก เช่น ขาดฝากฝากไม่ครบ หรือถอนก่อนกำหนดเนี่ยผลตอบแทนก็อาจจะเหลือเพียงแค่ดอกเบี้ยปกติเท่านั้นนะครับ คือไม่สามารถถอน ก่อนกำหนดได้นะ ต้องใช้วินัยในการ เงินที่สูงมาก คือฝากทุกๆเดือนเท่ากันเลย เท่านั้นเลย คือต้องมีวินัยที่สูง มากเลยทีเดียวละครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูก นะขอโทษนะอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝาก นะ การออมนิดหน่อย นะครับ ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ ครับสภาพคล่องคือไม่เหมาะ นะแบบนี้มัน คือ มันต้องต้องฝากประจำไว้ครับ แล้วก็ <coughs> ความเสี่ยง คืออะไรครับความเสี่ยงก็จากเงินเฟ้อนะครับ อันนี้คือคือเรื่องของเรื่องแรกคือฝากประจำ ต่อมาก็คือการฝากออมสินนะครับ จะถามว่าจะลงทุนอะไรดี ที่มีโอกาสได้เสี่ยงโชคด้วย ก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าซื้อสลากออมสิน ซึ่งมีโอกาสถูกรางวัลทุกงวดนะครับ และก็ไม่ขาดทุนเงินต้น ตลอดอายุสัญญาเลยครับ คือตลอดอายุสัญญาของฉลาก โดยสามารถซื้อหน่วยสลากเนี่ยเป็นจำนวนมากเพื่อการันตีว่าจะถูกรางวัลเลขท้ายในทุกงวด โดยราคาต่อหน่วยอายุของฉลากเนี่ย และมูลค่าของรางวัลจะขึ้นอยู่กับ ประเภทสลากที่ซื้อ ซึ่งมีทั้งแบบหนึ่งปีสามปีห้าปี หากผู้ออมเงินดวงดีสุดๆอาจถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ เงินสูงสุดอยู่ที่สิบล้านบาท แต่ส่วนใหญ่ผลตอบแทนเฉลี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ต่อปีนะครับ นะ ประเด็นสำคัญคือไม่มีดอกเบี้ยนะครับ แต่มีสิทธิ์ถูกรางวัลด้วยการเสี่ยงดวง นะครับ ฝากไม่ครบตามกำหนดนะครับ หักส่วนลด เมื่อถอนด้วยนะครับ ถ้าฝากไม่ครบนะ ระยะระยะเวลาการ จำหน่ายขึ้นอยู่กับธนาคารกำหนดนะครับ มีความเสี่ยงจากเงินเฟ้อพอสมควรเลยทีเดียวล่ะครับ นั่นก็คือ การฝากกับสลากออมสิน ต่อมานะครับก็นะ มาดูเรื่องของ ตราสารหนี้นะครับ นะ ตราสารหนี้ ตัวตราสารหนี้เนี่ยนะครับคือการลงทุน กองทุนรวมตราสารหนี้ เพื่อฝากให้ผู้เชี่ยวชาญนำเงินไปลงทุนแทนที่ ได้รับผลตอบแทนมากกว่าการซื้อเอง เช่นพันธบัตรรัฐบาล ตราสารหนี้จากธนาคารหรือหุ้นกู้จากภาคเอกชนก็เป็นตัวเลือกที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างคงที่และมีความเสี่ยงน้อยผู้ที่สนใจก็สามารถซื้อพันธบัตร ที่องค์กรต่างๆที่เปิดขาย โดยการลงทุนแบบนี้ก็จะได้ผลตอบแทนในลักษณะของการจ่ายดอกเบี้ยที่สม่ำเสมอประเภท สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีและจะต่ำหรือสูงกว่านั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเสนอขายของผู้ออกพันธบัตรด้วย ความเสี่ยง ในการผิดนัดชำระหนี้นะครับมีเหมือนกันนะครับ ความเสี่ยงจากสภาพคล่อง นะครับ ความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ย ความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ ความเสี่ยงจากการนำเงินไปลงทุนต่อนะครับ ขาดทุนได้ หากมีการซื้อขายก่อนกำหนดนะครับ นี่ก็คือ ตราสารหนี้นะครับ ข้อต่อมาก็คือ ตราสารกองทุนรวมหุ้นนะครับซื้อกองทุนรวมหุ้น ถ้าผู้ลงทุนเนี่ยอยากได้ผลตอบแทนที่มากกว่าตราสารหนี้ ขอแนะนำให้ลงทุน ผ่านกองทุนรวมนะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนสูง และเหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของตลาดทุน หรือไม่มีเวลาติดตามการลงทุนในตลาดหุ้น เพราะ กองทุนรวมจะมีบริษัทจัดการกองทุนลงทุนแทน โดยจะนำเงินไปลงทุนในรูปแบบต่างๆตามข้อมูลบ่งชี้ของกองทุน จนทำให้เกิด ดอกผล โดยผู้ที่ลงทุนไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากต้องเลือกซื้อกองทุนให้เหมาะสม ซึ่งกองทุนรวมก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นเลยนะครับ กองทุนรวม เราไม่มีสิทธิ์จัดสรรเงินลงทุนเอง กองทุนบางกองทุนเนี่ย ครับ ก็เก็บค่าธรรมเนียมแพงด้วยนะครับ ราคาของกองทุนรวมเนี่ย ไม่อัปเดตแบบเรียลไทม์ การซื้อขาย ทำได้ช้ากว่ากองทุนเองในตลาดหุ้นนะครับ ต้องคอยติดตามอยู่เสมอ นะครับ แล้วก็เลือกผิดก็มีโอกาสขาดทุนเข้าเนื้อได้เช่นเดียวกัน นั่นคือ กองทุนรวมหุ้นนะ ต่อมานะครับก็คือลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ การลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย ว่าลงทุนได้เงินเยอะที่สุดนะครับในความเข้าใจของนักลงทุน ก็ต้องเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับแต่ก็เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดในบรรดาการลงทุนในรูปแบบ นะ เอ่อ ก็เรียกว่าใน ในทุกรูปแบบนะฮะ โดยผู้ลงทุนเนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องตลาดหุ้นมากพอสมควร และมีเวลาพอในการติดตาม ตลาดซื้อขายอย่างสม่ำเสมอในการลงทุนในตลาดหุ้นนั้นสามารถเลือกได้ระหว่างหุ้นระยะยาวเพื่อรับผลตอบแทน เป็นเงินปันผลหรือการซื้อการถือหุ้นระยะสั้นเพื่อขายเก็งกำไรโดยจะได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่านั้นนะครับ สูงนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ ก็คือความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาหุ้น นะ การลงทุนในตลาดหุ้นต้องใช้เวลาครับ ผู้ถือหุ้นเนี่ย นะมีสิทธิ์น้อยกว่าเจ้าหนี้นะครับผู้ถือหุ้นนะมีสิทธิ์ น้อยกว่าเจ้าหนี้ ระวังการเล่นหุ้นจะกลายเป็นการพนัน ความเสี่ยงมากกว่าการลงทุนในรูปแบบอื่นๆเลยนะครับ ความเสี่ยงจากกลต.ตรวจสอบไม่พบ ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวล่ะครับ และประเด็นสำคัญคือต้องมีความรู้ในเรื่องของตลาดการเงินอย่างมากเลยนะครับ นี่ก็คือ ลงทุน ในตลาดหุ้นนะครับ ก็คือนะลงทุนผิดก็อาจจะขาดทุนจนเงินต้นไม่เหลือเลยก็มีนะครับ นะ เสี่ยงสูงได้ผลตอบแทนสูงแต่ก็เสี่ยงสูงเช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อมานะครับเราก็ลงทุนออมกับประกันชีวิตนะครับ นะ คือการออมที่ปลอดภัยเงินต้นไม่สูญหายมีวงเงินคุ้มครองชีวิต เป็นระบบสร้างเงินก้อนใหญ่ด้วยเงินก้อนเล็ก แบบการันตีวงเงินที่แน่นอน ได้รับผลประโยชน์ทางด้านการเงินที่สูง และยังสามารถซื้อผลประโยชน์ด้านความคุ้มครองสุขภาพเพิ่มเติมได้ ซึ่งรัฐบาลยังส่งเสริมให้สามารถนำเงินออมประกันชีวิตไปหักลดหย่อนภาษีได้ผลตอบแทน เงินคืนทางภาษีดีที่สุด กว่าการลงทุนในทุกกลุ่ม แต่มีข้อจำกัดก็คือว่าผลตอบแทนที่มากๆมีวงเงินจำกัดในการลงทุนประเภทอื่นๆเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นลงทุนใหม่นะครับ นะการลงทุนแบบประกันชีวิตนะครับ เป็นการลงทุนระยะยาวเหมือนกับการซื้อหุ้นนะครับ นะเหมือนกับการซื้อกองทุนโทษนะเหมือนกับเป็นการลงทุนระยะยาวเหมือนกับการซื้อกองทุน นะ เวนคืนก่อนครบอายุกรมธรรม์เงินต้นถูกหักนะครับ มีวงเงินลงทุนจำกัดซึ่งนักลงทุน ไม่ชอบนะนักลงทุนไม่ชอบ นะ มีคำว่าประกันชีวิตมาเกี่ยวข้อง นะ ต้องตรวจสุขภาพเพิ่มเติมในบางกรมธรรม์โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กรมธรรม์วงเงินสูงๆนะครับ ลงทุนได้ไม่เกินวงเงิน สามแสน บาทนะครับ นะ คนส่วนใหญ่ไม่มีความรู้เรื่องของการออมประกัน และไม่เข้าใจถึงประโยชน์ผลประโยชน์ด้านภาษีนะครับ คนโดยส่วนใหญ่ เข้าใจเรื่องประกันชีวิตกันน้อย มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราจึงเห็นได้ว่านี่ก็คือนะการออมนะการลงทุนในรูปแบบต่างๆนะครับ คิดเอานะครับว่าลงทุนแบบไหน ที่เซฟที่สุด เสี่ยงน้อยที่สุด และ ได้ผลตอบแทนถึงแม้ไม่สูงสุดแต่พอประมาณนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดี